และนี่คือวิธีทำเงิน สิบ ล้านผ่าน Shopee โดยที่ไม่ต้องยิง ad ไม่ต้องสร้างแบรนด์ ไม่ต้องออกกล้อง ส้มทำได้ยังไง เราไปดูกันค่ะ key หลัก สาม ข้อที่ต้องรู้นะคะ หนึ่ง. รู้จักคู่แข่งค่ะ วิธีดูคู่แข่งนะคะ ดูจากสินค้าที่เราขายค่ะ ว่าเราได้อันดับยอดขายที่เท่าไหร่นะคะ เราต้องสู้กับร้านไหนบ้างนะคะ การที่เรารู้จักคู่แข่งนะคะ จะทำให้เราอะค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การขายได้ค่ะ สอง. นะคะ ใช้เครื่องมือ Shopee ให้ครบค่ะ ร้านส้มนะคะไลฟ์ยี่สิบ ชั่วโมงมา สอง ปีค่ะ โดยที่ส้มสร้างทีมไลฟ์นะคะ และก็ยังลง Shopee วิดีโอและใช้เครื่องมือแคมเปญต่างๆของ Shopee อย่างครบถ้วนค่ะ สาม. นะคะ เข้าไฟล์คำนวณค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมค่ะ เราจะรู้กำไรขาดทุนต่อออเดอร์อย่างชัดเจนนะคะ ว่าแต่ละออเดอร์เราได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่ค่ะ อันนี้นะคะสำคัญมาก เพราะเราจะรู้ว่าเราสามารถทำโปรโมชั่นปรับกลยุทธ์กับสินค้านี้ได้ยังไงบ้างค่ะ ส้มจะแจกไฟล์คำนวณต้นทุนค่าธรรมเนียมนะคะ หากมีคนสนใจเยอะค่ะ ใครที่สนใจนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ